ห่วงเรื่องการจะร้องต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมด้วยใช่ไหมฮะ
แน่นอนนะเวลาการตอนนี้การประชุมทุกอย่างเนี่ยมันมีคนได้มีคนเสียเนี่ยมันก็ต้องมีข้อพึงสังวรในเรื่องนี้นะครับ
อืม อืมอืม
อันนี้ก็เป็นหลักธรรมดา เพราะว่าการจะพิจารณาก็แล้วแต่ถ้ายึดหลักว่าเป็นไปตามกฎหมายเนี่ยมันก็โอเคถูกไหม
ครับ อืม
แต่ถ้าอะไรที่มันไม่เป็นไปตามกฎหมายอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ย
ครับ
มันไม่มีคำตอบมันอธิบายไม่ได้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยง
โอ้โห
ที่ผู้มีส่วนได้เสียก็อาจจะใช้สิทธิในการร้องทุกข์
ครับ
หรือกล่าวโทษได้เพราะว่า
ครับ
ดูในอีกมุมมองหนึ่งนะจะดูแต่คนได้แต่คนเสียนี่เขาก็กระทบสิทธิ์เขาถ
เออ เออูเออเออ
กไหมเขาก็คาดหวังเขาก็เสียใจอันนี้ของธรรมดา
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ถ้ามีกรณีมันก็เป็นเรื่องที่ศาลจะต้องไปคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมจะพิจารณาเบื้องต้นต่อไปศาลก็ว่ากันอีกเรื่อง
มีโอกาสมีไหมครับพี่เอกครับ
ยากที่จะคาดเดานะโดยส่วนตัวเพราะว่าเขาไม่ทราบนะฮะว่าถึงเวลาพูดกันเหมือนอย่างที่เห็นมีขู่กันฟ้อแฟ่มีฟ้องเฟิงล่าฟ้องพอแต่ถึงเวลาจริงเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะ
ไม่แน่
ไม่น่าอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็แล้วแต่
โอเค